สวัสดีค่ะนินจาอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเราจะมาคุยเรื่องบทเรียนที่เราได้จากการย้ายมาอยู่ประเทศเยอรมนีกันนะคะอย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะว่าเราเนี่ยหาลู่หาทางอะเนาะมาเป็นออแพร์ด้วยตัวเองทำวีซ่าเองทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็วางแผนต่างๆนานากว่าจะมาถึงจุดนี้นะคะอันนั้นน่ะเป็นตอนที่เราวางแผนเพื่อมานะคะแต่ว่าตอนมามันไม่ใช่จุดจบของแผนนะคะมันคือจุดเริ่มต้นค่ะเราก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้รับฟังนะคะว่าในสามเกือบสี่ปีนี้นะคะเราได้เรียนรู้อะไรบ้างค่ะจากการที่เราออกไปอยู่คนเดียวที่ต่างประเทศเดือนหน้าเราจะบินกลับไปบ้านแล้วค่ะตั้งแต่ที่เราได้มาเหยียบที่เยอรมนีนะคะจนถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นเวลาสามปีกว่าๆนะคะที่เราไม่ได้เจอหน้าครอบครัวแล้วก็ไม่ได้กลับบ้านเลยนะคะไม่ได้จะดราม่านะทุกคนน่าจะมีอีกหลายๆคนนะคะที่ไม่ได้กลับบ้านนานกว่าเราอีกค่ะไม่ว่ายังไงก็ตามนะคะเรารู้สึกว่าไม่ว่าเวลามันจะผ่านไปมากหรือน้อยเท่าไหร่ก็ตามแล้วแต่ละคนนะคะก็จะต้องมีเวลากลับมาคิดถึงบ้านก็คือการเป็น homesick นั่นเองค่ะหรือภาษาเยอรมันเรียกว่า Heimweh ค่ะ Heim ก็คือบ้านเรานะคะแล้วก็ Weh ก็คือความเจ็บปวดนั่นเอง Heimweh ก็คือเหมือนการคิดคิดถึงบ้านนะคะเป็น homesick นั่นเองนะคะย้อนไปเมื่อปี สองพันยี่สิบ เราได้มาเหยียบประเทศเยอรมนีในวันที่ซึ่งเป็นต้นของช่วงโควิดเลยถ้าทุกคนได้ดูคลิปแรกของเรานะคะทุกคนก็จะได้รู้ว่าเราเข้าประเทศมาได้อย่างหวุดหวิดเลยทีเดียวสายการบินโดนยกเลิก หลังจากที่เราเข้ามาประเทศเยอรมนีแล้วนะคะสองอาทิตย์เขาก็ทำการปิดประเทศค่ะไม่สามารถมีใครเข้ามาได้อีกต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นเราถือว่าโชคดีมากที่ได้เข้ามาถึงก่อนนะคะเออตอนนั้นเรามาลงที่แฟรงก์เฟิร์ตนะคะแล้วครอบครัว host ของเราเนี่ยก็มารับไปที่สตุ๊ตการ์ทซึ่งถ้าใครติดตามแล้วก็เคยดูคลิปแรกๆของเราเลยเนี่ยทุกคนก็จะทราบนะคะว่าเราเนี่ยมาเป็นออแพร์ก่อนในปีแรกนะคะปีแรกนะคะก็เป็นปีทุกอย่างมันกระทันหันไปหมดเลยนะคะแล้วก็มันค่อนข้างวุ่นวายทั้งทั้งโควิดทั้งเวลาส่วนตัวที่ไม่มีเลยแบบมันน้อยมากคือเราจำได้เลยตอนนั้นน่ะเหนื่อยมากคือมันเหนื่อยเหมือนมันนอนไม่หลับด้วยความตื่นเต้นด้วยความกลัวด้วยอะไรหลายๆอย่างนะคะว่าทางที่เราจะก้าวไปเนี่ยที่เราวางแผนอะไรต่างๆนานามันจะสำเร็จหรือเปล่านะคะเพราะว่าตอนนั้นนะคะเป็นการระบาดโควิดแรกๆเลยยังไม่มียารักษายังอยู่ในกักตัวอยู่บ้านนะคะก็คือช่วงนั้นเนี่ยออกจากบ้านได้แค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงเท่านั้นนะคะเพื่อไปซื้อกับข้าวเพื่อไปซื้อของเข้าบ้านนะคะแล้วก็ไม่ได้รับอนุญาตให้ไปทุกคนด้วยนะแน่นอนเลยนะคะมันจะต้องมีการปรับตัวหนึ่งปรับตัวที่มาอยู่บ้านคนอื่นเขานะคะปรับตัวกับครอบครัวใหม่นะคะกับปฏิสัมพันธ์กับเด็กๆพ่อแม่ host ของเด็กๆใช่ไหมคะเราใช้ความอดทนสูงมากทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่คือด้วยความที่เราไป ลงทางใต้ของเยอรมนีค่ะครอบครัว host เราเนี่ยค่อนข้างเคร่งมากๆนะคะจนบางทีเนี่ยเราสึกอึดอัดมากๆเลยเพราะว่าตอนที่เป็นออแพร์เราก็ต้องทำความสะอาดด้วยนะคะซึ่งหลายๆอย่างไม่เคยต้องได้ทำเลยในชีวิตนะคะแล้วอยู่ดีๆก็จะต้องมาทำมันทุกอย่างเลยอะวัฒนธรรมของเขาเนี่ยกับของเรามันก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเรามองเขาแปลกเขาก็มองเราแปลกถูกไหมมันก็เลยกลายเป็นเฮ้มันจะเป็นอารมณ์ที่แบบเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะต่อกันและกันแบบหลายๆรอบมากๆนะคะย้ายมาอยู่ต่างประเทศนะคะภาษาก็ต่างอาหารก็ต่างวัฒนธรรมก็ต่างความคิดของคนก็ต่างรอบบ้านก็แตกต่างไปหมดต้องไปซื้อของที่ร้านไหนชื่ออะไรก็ต้องเรียนรู้ใหม่หมดเลยนะคะเหมือนเกิดใหม่แล้วก็ค่อยๆฝึกเดินฝึกพูดแบบนี้เลยสิ่งที่เราได้เรียนรู้อย่างหนึ่งก็คือการดูแลคนอื่นค่ะอันนี้ฝากถึงเพื่อนที่อยากจะมาเป็นออแพร์ด้วยนะคือการที่เราอยู่ดีๆอะค่ะเราแบบว่าเราโตมาด้วยการที่ทุกคนสอนให้เราดูแลตัวเองเราก็ได้แต่ดูแลตัวเองไม่ได้จำเป็นจะต้องไปดูแลคนอื่นตลอดเวลาขนาดนี้เลยนะคะพอคุณได้เป็นออแพร์ค่ะอย่าลืมว่าความรับผิดชอบของคุณคือสองชีวิตหรือสามชีวิตก็คือชีวิตของเด็กๆเลยนะซึ่งพ่อแม่เขาไว้ใจให้คุณนะดูแลลูกของเขาให้นะคะความกดดันที่มหาศาลอยู่นะคะและความรับผิดชอบของเราต่อเด็กเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เวลาเราออกไปข้างนอกนะคะเราก็ต้องดูเด็กให้เด็กๆเนี่ยไม่ไปทำอะไรที่เป็นอันตรายต่อตัวเองนะคะแล้วก็ถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยความผิดเราล้วนๆเลยมันเลยเป็นความแบบว่าอึดอัดแล้วก็รู้สึกแบบยากอะ่ะมันไม่ง่ายเลยอะไรเงี้ยค่ะคือเราเป็นคน friendly มากๆก็จริงแต่ว่าเราไม่ได้เป็นคนที่ชอบอยู่กับคนอื่นตลอดเวลาค่ะคือมันจะมีบาง moment ที่เราจะอยากอยู่คนเดียวแล้วก็อยากอยู่เงียบๆอะค่ะแบบไม่ต้องทำอะไรเลยแบบนอนโง่ๆเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยใครมาคุยกับเราเราก็คุยได้การ make friend ต่างๆหรืออะไรต่างๆก็ตามเราจะหมดพลังแบบมหาศาลมากรู้สึกเหนื่อยล้าแต่คือกรอบความรับผิดชอบเราอะโหเราเชื่อเลยว่าการมาอยู่ใช้ชีวิตคนเดียวที่ต่างประเทศอะความรับผิดชอบมันต้องสูงมากจริงๆนะเพราะว่าหนึ่งเลยครอบครัวเราอยู่ไกลคือเขาจะช่วยเราได้แต่มันก็อาจจะได้แบบไม่สุดนะคะเพราะว่าเขาอยู่ไกลจากเราอะค่ะซึ่งเราก็ต้องฮึบมาตลอดนะคะมันเลยทำให้รู้สึกว่าโดดเดี่ยวมากๆเลยแล้วก็เหงานะคะซึ่งปกติเราจะไม่รู้สึกเหงาเลยนะคะที่อยู่คนเดียวแล้วช่วงนั้นก็หาเพื่อนไม่ได้ด้วยค่ะไม่มีใครแบบอยากออกมาเจอกันข้างนอกเงี้ยแล้วก็เราก็ไม่อยากนัดใครที่เราไม่รู้จักไปเจอกันไปเจอคนใหม่ๆแบบนี้ด้วยนะคะเพราะว่าเรารู้สึกเกรงใจ host เออพ่อ host แม่เราเราไม่ได้อยากเป็นคนที่เอาโควิดเข้าบ้านนะเนาะเพราะฉะนั้นหาเพื่อนนี่ก็คือได้ไปหานุ่นนะคะตอนสักกลางๆการเป็นออแพร์ก็คือ สาม สี่ ห้า เดือนไปแล้วอะค่ะถึงจะได้พยายามหาเพื่อนแล้วก็ค่อยค่อยๆมีเพื่อนบ้างได้ออกไปข้างนอกได้ไปเที่ยวบ้างอะเนาะด้วยความที่ไม่มีเพื่อนนะคะกลายเป็นว่าแรกๆเนี่ยที่ประเทศเยอรมันค่อนข้างเปิดแล้วไปเที่ยวได้แล้วเดินทางข้ามรัฐอะไรอย่างนี้กลายเป็นว่าเราต้องเที่ยวคนเดียวค่ะเอาจริงๆก็ทำใจไว้แล้วแต่ว่าพอไปเที่ยวคนเดียวจริงๆอะมันเหงามากเลยอะคือไปเที่ยวตามแลนด์มาร์คต่างๆของเมืองเดินดูชมความสวยงามแต่มันเงียบเกินไปอะมัน มันอารมณ์เหมือนเราอยากมีคนคุยด้วยค่ะ เอ้ยตรงนั้นดีเนาะ ตรงนี้ดีเนาะ มันเลยไม่ค่อยชินเนาะ มันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีนะคะ ไปเที่ยวคนเดียวแล้วก็เหมือนถ่ายรูปคนเดียว ถ่ายรูปเองคนเดียวอะไร ได้ลองของใหม่ๆนะคะ เขาว่าอะไรดีก็ก็ทำหมดเลยค่ะโคตรพ่อคนแม่แบบอ๋อเธอจะไปเบอร์ลินเหรอ เธอต้องไปตรงนู้นนะ ลองกินอันนี้นะ ทำหมดทุกอย่างเลยค่ะ ปกติเวลาไปเที่ยวที่เยอรมันนะก็คือไปลุยเดี่ยวๆตลอดเลย หาเอาดาบหน้าเอาอะไรอย่างเงี้ย แต่หลายๆคนเงี้ยถ้าเขาเที่ยวเป็นประจำเขาก็จะวางแผนเที่ยวใช่ไหมคะ อีนี่ไม่ใจนี่ก็เดินดุ่มๆออกไปเลย แล้วก็แบบเออนั้นอะไรอันนี้อะไรอะไรเงี้ยรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ตลกดีเลย และสิ่งที่สำคัญมากเลยในปีแรกนะคะ ที่เราตบตีกับตัวเองมากๆเลยก็คือมันต้องอดทนนะคะ ความลำบากและความอึดอัดหลายๆอย่างอึดอัดใจหลายๆแบบนะคะ ทั้งที่คือไม่ว่าครอบครัว host อะค่ะเขาจะดีขนาดณจุดหนึ่งในใจเราลึกๆก็ยังรู้สึกว่านี่มันไม่ใช่บ้านมันไม่ใช่ที่ของเราอยู่ดีจำไว้ว่าจุดหมายเราคืออะไรอะค่ะแล้วก็เหมือนไปต่อในแต่ละวันให้ได้อะไรอดทนตอนนี้เพื่อให้มันสบายในวันข้างหน้านะคะ ก็คือเอาจริงๆออแพร์ปีเดียวน่ะตอนที่เราเป็นน่ะระหว่างนั้นเรารู้สึกก็ลำบากใจเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอีกในหนึ่งก็รู้สึกว่ามันเร็วเหมือนกันนะ มันไม่ได้แบบว่าช้ามากมายเลยนะคะ พอวางแผนว่าจะทำอะไรต่อได้เนี่ยก็อดทนรอให้มันถึงวันถึงเวลานั้นแค่นั้นเองค่ะ แล้วก็พยายามรักษาความสัมพันธ์ของครอบครัว host ไว้ค่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้จากครอบครัว host นี้นะคะ ก็คือจริงๆเป็นสิ่งที่สำคัญมากในประเทศเยอรมันนะซึ่งเรารู้สึกว่าไม่ว่าไปที่ไหนผู้คนก็ให้ความสำคัญกับสิ่งสิ่งนี้มาก คือการขอความช่วยเหลือค่ะ คือการพูด คือการสื่อสารออกมาว่าเรารู้สึกยังไงนะ เขาจะได้ตอบว่าที่เขาทำแบบนี้เพราะอะไร แบบไม่ไปคิดอยู่คนเดียวแล้วน้อยใจไปเองอะค่ะ ว่าเออเขาทำอย่างนี้เขาต้องเกลียดเราแน่ๆเลย คือเป็นการพูดออกไป คุย หรือเวลาเราต้องการให้เขาช่วยก็ถามเขาค่ะ มันไม่ใช่การรบกวนเขาแต่มันเป็นการเหมือนแบบถ้าได้ก็โอเค ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอะค่ะ คือมันเป็นการขอความช่วยเหลือแบบไม่ได้คาดหวังร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเชื่อป้าร้อยทั้งร้อยคนเยอรมันเวลาเราขอให้เขาทำอะไรให้อะค่ะ เขาจะทำให้นะ ถ้ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรงหรือว่ารบกวนเขาจนเกินไปอะค่ะ อย่างเช่น ขับรถไปส่ง ช่วยเรื่องภาษา ช่วยดูให้หน่อย ช่วยสอน ช่วยอะไรแบบนี้ค่ะ ถ้าเขาบอกได้นะได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ นี่คือสิ่งที่เราชอบเหมือนกันนะคะ ในการอยู่ที่ประเทศเยอรมนีนะคะ ไม่ต้องคิดให้มากมายค่ะ ถ้าเขาบอกไม่ก็คือไม่ เขาบอกใช่ก็โอเคค่ะ พอจบออแพร์แล้วเนาะ เราก็ตะเกียกตะกายนะคะ ย้ายเมืองช่วงปีที่สองเนี่ยพอเราได้จิตอาสาปั๊บอ่ะเราก็วางใจเราใช่ไหมคะ แต่มันมีความเหงาที่มากขึ้นนะคะ มันรู้สึกว่ามันต้องการเพื่อน เราอยากมีกลุ่มเพื่อนเป็นของตัวเอง ก็เลยพยายามหาเพื่อนมากขึ้นนะคะ การหาเพื่อนที่เยอรมนีมันไม่ง่ายเลยนะ เพราะว่ามันไม่ไม่สามารถเปิด conversation ได้ง่ายขนาดที่ประเทศไทยอะค่ะ อย่างที่ประเทศไทยเนี่ยมองจ้องตากันอ้าวสวัสดีค่ะ มาทำอะไรคะ อายุไหลเป็นยังไง มันก็จะไหลลื่นไปเรื่อยๆใช่ไหมคะแต่สำหรับคนเยอรมันเนี่ย เออมันจะต้องมีเหตุการณ์ให้เราอะไปเจอคนนี้อาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อน อย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เราไปรู้จักกันแบบเนี้ย ซึ่งมันยากอะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังไม่ทราบนะคะ คือจริงๆเนี่ยใน Facebook เนี่ยมันมีกลุ่ม Facebook ด้วยเนาะสำหรับคนที่มาทำ au pair คนที่มาหางานทำคนที่ทำ Ausbildung ที่เยอรมันเนี่ย หรือคนที่มาแต่งงานก็ตามนะคะ ก็จะมีกลุ่ม Facebook นะคะแล้วก็ไปดูได้ค่ะว่ามีเพื่อนๆคนไทยคนไหนที่อยู่ใกล้ๆเราเนาะแล้วก็ไปนัดเจอกันได้ค่ะเผื่อว่าจะถูกใจกันแล้วก็เป็นเพื่อนกันต่อไปเนาะหรืออาจจะช่วยเหลือกันได้ในอนาคตนะคะและเป็นช่วงที่เราเรียนภาษาเพิ่มขึ้นแบบเยอะมากเพราะว่าเราทำจิตอาสามันต้องพูดทุกวันนะคะตอนแรกเนี่ยเราทำในบ้านพักคนชราใช่ไหมคะก็มันจะทำให้คุณทำงานยากขึ้นนะคะแล้วคุณไม่สามารถสื่อสารรู้เรื่องเพราะว่าคนแก่ในบ้านพักคนชราเนี่ยเขาก็จะไม่ฟังเขาก็จะไม่เข้าใจว่าเราจะให้เขาทำอะไรอะค่ะสิ่งที่เราชอบมากๆนะคะในการที่เราทำจิตอาสาที่บ้านพักคนชราก็คือคือส่วนใหญ่คนที่อยู่ในบ้านพักคนชราก็จะเป็นคนแก่ที่ดูแลตัวเองไม่ได้ถูกไหมคะเอออาจจะเป็นอัลไซเมอร์ dementia หรืออะไรเงี้ยโรคหลงลืมโรคแก่โรคอ้วนโรคมะเร็งอะไรเงี้ยค่ะถึงแม้ว่าข้อแม้นะคะในแบบว่าการรับรู้ของเขาอะค่ะจะมีแค่เนี้ยบางทีอะเขาก็จำเราไม่ได้ด้วยซ้ำนะคะมันก็ยังมีมุมน่ารักน่ารักที่มันทำให้รู้สึกชื่นใจอะเล่าเรื่องราวในอดีตของเราให้เราฟังได้ก็ยังช่วยเราทำอาหารไหวยังออกไปเดินเล่นกันได้เงี้ยค่ะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ทำให้ชื่นหัวใจอะค่ะคือใครที่ทำงานที่แบบนี้นะคะโรงพยาบาลบ้านพักคนชราให้เตรียมใจไว้ก่อนเลยว่ามันจะต้องมีคนเสียชีวิตนะถ้าใครที่แบบคิดว่ารับไม่ได้อะไรก็อย่าไปดีกว่าแต่ก็ลองดูได้นะเอาจริงๆมันไม่ได้ไม่ได้น่ากลัวค่ะมันก็แค่เหมือนว่าเขาย้ายไปเฉยๆอะไรเงี้ยแล้วตอนที่เราอยู่โรงเรียนอนุบาลนะคะสิ่งที่เราได้เรียนรู้และชอบมากๆเลยก็คืออ่ะหนึ่งได้เรียนรู้แน่นอนว่าความอดทนเนี่ยโอ้โหอย่างเยอะ <laughs> แบบว่าสูงปรี๊ดเลยตอนนี้ความอดทนอะเราไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าการที่จะหากิจกรรมให้เด็กๆได้ทำนะคะมันง่ายมากเลยอะคืออะไรก็ได้คือทุกอย่างสำหรับเด็กมันใหม่หมดเลยอะเด็กเล่นเป็นชั่วโมงเลยค่ะก็คือเป็นอะไรง่ายๆมันมีสิ่งที่เราทำกับเด็กได้เยอะมากจริงๆที่ทำให้เด็กไม่เบื่อเออเรารู้วิธีที่จะรับมือมากขึ้นเนี่ยเพราะเราเข้าใจเด็กๆมากขึ้นเราเข้าใจแบบน้องๆตัวน้อยๆเหล่านี้มากขึ้นคือเราเห็นว่าเวลาเขางองแงเขาต้องการอะไรเราเห็นว่าเวลาเขาเงียบเขาต้องการอะไรคือเรารู้สึกมันเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตมากเลยนะเราโชคดีมากนะคะที่ได้มาสัมผัสสิ่งนี้นะคะแล้วก็ได้เก็บเอาประสบการณ์ดีๆเนี่ยหรือว่าข้อคิดหรือว่ากลยุทธ์อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเด็กนะคะเอาไปใช้ได้ในอนาคตแล้วก็เราคิดว่ามีประโยชน์แน่นอนได้เรียนรู้ที่จะพูดในสิ่งที่ตัวเองต้องการมากขึ้นนะคะคือกล้าพูดออกไปซึ่งเป็นผลดีมากๆทั้งในเรื่องของกลุ่มเพื่อนหรือคนรักหรือว่าที่ทำงานนะคะทำให้ชีวิตมันดีขึ้นจริงๆอะทำให้ชีวิตมันไม่ toxic อะค่ะเรารู้สึกว่าเราอยากเปลี่ยนเราแบบเราอยากอยู่ให้ healthy ที่สุดอะค่ะไม่ต้องพยายามไม่ต้องอะไรเลยอะค่ะแล้วการที่พูดความรู้สึกออกไปมันก็ช่วยได้มากจริงๆซึ่งตอนนี้มันเป็นชีวิตที่ดีขึ้นนะเพื่อนๆเราสนับสนุนให้ทุกคนใช้ชีวิตแบบไม่ toxic <laughs> มันมีความสุขจริงๆคนมันแบบไม่ต้องนั่งกังวลไม่ต้องคิดอะไรให้วุ่นวายเลยอะรู้สิ่งที่ตัวเองต้องการมากขึ้นนะคะรู้ว่าตัวเองต้องการอะไรไม่ต้องการอะไรนะคะแล้วก็สื่อสารออกไปเนาะตอนที่เราทำจิตอาสาค่ะก็ยังเป็นช่วงที่เราออกไปเที่ยวนะคะสนุกไปสนุกไปปาร์ตี้นะคะแต่ก็คือเราก็ยังยังไม่ ลืมเป้าหมายที่แท้จริงของเราเนาะก็คือบางทีเวลาว่างก็กลับมาฝึกภาษาด้วยนะคะก็ใช้เวลาช่วงนี้ฝึกภาษาแล้วก็ใช้ชีวิตนะคะแบบใช้ชีวิตวัยเด็กให้มันคุ้มอะไรเงี้ยใช้ชีวิตแต่ทุกคนมันได้ใช้ชีวิตจริงๆแล้วมันเป็นอะไรที่เป็นอะไรที่ดีมากเลยอะเหมือนพักร้อนอะ <laughs> มันอยู่ที่พักร้อนตลอดเวลาคือในการทำงานมันก็มีความเครียดนะแต่มันก็พอออกมาข้างนอกอากาศมันก็ดีอะค่ะมันก็สวยมองไปทางโน้นมันก็ดีมองทางนี้ก็ดีไปหมดเลยก็รู้เลยรู้สึกว่าเออมันไม่แย่เลยเนาะส่วนปีที่สามนะคะขึ้นปีที่สามเนี่ยเป็นปีที่เออมันมาจุดแตกอะเนาะคือมันมันมีขึ้นก็ต้องมีลงถูกไหมคะมันมาอ่ะลงขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยจนมาปีที่สามมันเป็นจุดที่ลงอีกรอบหนึ่งนะคะก็คือโดนยกเลิกสัญญานะคะซึ่งเรารู้สึกมันเป็นจุดตกต่ำของเราหนึ่งจุดเลยนะเพราะว่าเป็นจุดที่ชีวิตอะมัน unstable ที่สุดอะค่ะมันไม่แน่นอนที่สุดอะเนาะแต่ก็ผ่านมาได้นะคะซึ่งพอผ่านตรงนั้นมาได้ชีวิตแล้วก็ดีแล้วก็ขึ้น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 อีกเรื่อยๆเลยนะคะคือจนถึงตอนปัจจุบันนี้ก็มีความสุขมากๆขอบคุณตัวเองมากๆนะคะที่ไม่เคยย่อท้อเลยแล้วก็คือมันท้อก็จริงมันมีเวลาท้อมันมีเวลาเหนื่อยมันมีเวลาขี้เกียจนะคะแต่ก็ไม่เคยยอมแพ้เลยต่ออุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในชีวิตนะคะแล้วเราก็คิดด้วยว่าไม่ว่าเราจะใช้ชีวิตของเราอยู่ที่ไหนของโลกก็ตามมันจะต้องมีอุปสรรคมันจะต้องมีวันที่เรามานั่งร้องไห้มันไม่ใช่แค่เป็นเพราะว่าเรามาต่างประเทศเราถึงมาลำบากขนาดนี้ค่ะมันเป็นการลงทุนระยะยาวนะคะเพื่ออนาคตเนาะกัลยาณมิตรที่ดีนะคะก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะทั้งเพื่อนทั้งครอบครัวแล้วก็แฟนเนาะในจุดที่เราแตกหักนะคะในจุดที่เรารู้สึกเราไม่ดีพอไม่ว่าความรู้สึกอะไรที่มันถาโถมเข้ามาค่ะกำลังใจดีๆมันหาได้จากกัลยาณมิตรที่ดีจริงๆนะแฟนพ่อแม่เพื่อนเป็นสิ่งที่สำคัญมากในตอนนั้นนะคะที่ชีวิตเราตกต่ำอะเนาะเรายังมีทุกคนแบบคอยให้กำลังใจอยู่นะคะคอยบอกเราว่าเธอทำดีแล้วดูสิเธอทำได้ขนาดไหนเธอมาถึงขนาดไหนเธอลองหันกลับไปดูสิสิ่งที่เธอทำมาเธอพัฒนามาขนาดไหนเป็นผู้คนที่คอยสนับสนุนเราเป็นผู้คนที่คอยผลักดันแล้วก็คอยชี้ให้เห็นว่าเรามีคุณค่าดูสินี่คือสิ่งที่เราได้ทำและได้พัฒนามาเราไม่ได้เดินอยู่ที่เดิมนะแต่ว่าเราได้สร้างอะไรขึ้นมาที่มันมีค่านะคะบางจุดของชีวิตเนี่ยเราเนี่ยจะมองไม่เห็นมันเพราะว่ามันมีอย่างอื่นมีอุปสรรคมีความรู้สึกมีอะไรเข้ามาแทรกมาบดบังให้เรามองไม่เห็นสิ่งที่เราสร้างมานะคะมันเลยทำให้เราอยากจะทิ้งมันไปง่ายๆแต่ว่าผู้คนเหล่านี้คือคนที่มาย้ำเตือนเราว่าดูสิเราสร้างทางเดินมาขนาดนี้แล้วอะเราจะทิ้งมันไปหรอแล้วมันกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าไม่ฉันจะไม่ยอมแพ้ฉันจะเดินต่อไปให้ถึงที่สุดเลยเรามาถึงตอนนี้เราก็รู้สึกภูมิใจมากที่เราไม่ได้ยอมแพ้แล้วก็ไม่ได้ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆเลยค่ะคือเราร้องไห้ก็จริงแต่เราก็ลุกขึ้นมาสู้กับมันอีกครั้งหนึ่งซึ่งตอนนี้นะคะก็มาถึงจุดที่ชีวิตเราเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างมั่นคงระดับหนึ่งนะคะ การที่เราตัดสินใจออกมาอยู่คนเดียวไกลบ้านขนาดนี้มันทำให้เรารู้สึกจิตใจมันเปราะบางมากเลยนะคะ เพราะว่ามีอุปสรรคต่างๆที่ถาโถมเข้ามาเนาะหลายปีที่ผ่านมาเนี้ยค่ะ มันก็ยังมีอุปสรรคที่ทำให้กลับบ้านไม่ได้นะคะ ในวันที่เราได้กดจองตั๋วกลับบ้านนะคะ ความรู้สึกมันพรั่งพรูมาเลยอะแบบว่าถึงกับน้ำตาเล็ดเลยอะทุกคน นอกจากขอบคุณตัวเองแล้วก็ต้องขอบคุณคนข้างๆด้วยนะคะ ที่พวกเขาเนี่ยได้สนับสนุนเรามาตลอดเลย แล้วเราก็ไม่ได้หมายถึงแค่ครอบครัวเพื่อนแล้วก็แฟนเรานะคะ เราหมายถึงทุกคนที่ติดตามเราและพยายามจะทักมาขอบคุณในสิ่งที่เราได้แบ่งปันไปนะคะ หรือว่าเข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ให้กำลังใจดีๆกับเราด้วยนะคะ เราขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะคะ เราอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ฟังเรื่องราวของเรา แล้วก็อยากจะไปต่อในเส้นทางที่ทุกคนอยากจะไปและวางแผนไว้นะคะ อย่าลืมนะว่าเส้นทางของทุกคนไม่จำเป็นจะต้องเหมือนกับของเรานะคะ อะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวเองมีความสุขนะคะ อยากให้ทุกคนเดินไปเลยทำมันให้เต็มที่ค่ะ เราจะถือคตินี้ตลอดเลยว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าเราได้ทำนะคะเปอร์เซ็นต์การเกิดหรือความสำเร็จของมันเนี่ยต่อให้มันจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มันก็ยังมีโอกาสค่ะ แต่ถ้าเราไม่ทำเลยโอกาสเราจะเป็นศูนย์เท่านั้น มันจะไม่มีวันเป็นจริงนะคะ เพราะฉะนั้นกล้าออกไปล้มค่ะ ออกไปเลย ออกไปล้มคุกคานแล้วไปให้ถึงสู้ๆนะคะ วันนี้ก็มาเท่านี้ละค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีอะไรจะถามนะคะ ก็ไปถามได้ในเพจ Facebook เหมือนเดิมนะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์คุยกันใต้คลิปก็ได้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ดูมาถึงจุดนี้แล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย